รสชาติที่สามที่ผมนำมาฝากนะครับเป็นรสชาติสไตล์อิตาเลียนครับเราจะมาทำพิซซ่ากันครับหลายๆคนมีความรู้สึกว่าการทำพิซซ่าเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตนะครับไม่ใหญ่ขนาดนั้นนะฮะเพราะว่าวันนี้เราจะใช้แป้งสำเร็จรูปซึ่งคุณผู้ชมสามารถซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเตาอบก็สามารถทำพิซซ่าได้ครับเพราะวันนี้เราจะทำพิซซ่ากระทะครับผม เอาละครับก่อนอื่นเราจะต้องมีอย่างนี้นะฮะอันนี้เป็นแป้งพิซซ่าโดที่จริงๆแล้วเขาอบมาจนสุกแล้วนะครับขาดการทำให้สีสวยแล้วก็มีสีแบบน้ำตาลนิดๆไม่ขอบๆหน่อยๆนะครับก่อนที่เราจะเอาไปใส่กระทะนะครับเราต้องอุ่นกระทะให้ร้อนดีเสียก่อน ใช้น้ำมันเล็กน้อยนะครับผม พรมลงไปบนแป้งทั้งสองด้านครับ โรยน้ำมันแล้วก็ทาลงไปนะครับน้ำมันรำข้าวก็ได้น้ำมันมะกอกก็ได้นะครับเลือกน้ำมันที่ดีๆมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ทาให้ทั่วๆนะครับเพราะว่าถ้าเผื่อเราไม่ทาเนี่ยนะครับเวลาที่เรานำไปนาบบนกระทะเนี่ยมันจะไม่มีรอยสวยๆครับ เสร็จแล้วก็เกลือนะครับเราปรับให้เป็นเม็ดใหญ่ๆครับ ตบๆๆนิดนึงให้ติดอยู่บนน้ำมันนะครับแล้วก็พลิกด้านครับ น้ำมันครับ แล้วก็เกลือครับ พิซซ่าสูตรนี้ใช้เวลาในการทำประมาณรวมๆกันแล้วนะครับไม่ถึงยี่สิบนาทีนะครับแล้วก็เอาน้องพิซซ่าของผมเนี่ยนะครับใส่ลงในกระทะครับหลังจากนั้นนะครับสิ่งที่เราจะทำนะฮะเมื่อกี้กระทะเราค่อนข้างร้อนเราลดไฟลงต่ำครับผมเราจะให้เขาค่อยๆบราวน์ทีละนิดทีละนิดนะครับจับเวลานิดหนึ่งฮะประมาณเจ็ดนาทีครับ ระหว่างนี้เราเตรียมเครื่องของเราได้นะฮะก็มีมะเขือเทศนะครับสูตรนี้จะไม่ได้ใช้ซอสมะเขือนะครับหรือซอสพิซซ่าเราใช้มะเขือเทศสดเลยครับ กับด้านแป้งนะครับผมฟุบน่านะฮะ เราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปครับ นี่ ชีสครับผมชีสในสูตรนี้ผมเลือกใช้เป็นมอสสดนะครับ ด้านละเจ็ดนาทีนะครับแต่สำหรับด้านนี้ครับซึ่งมีชีสอยู่ด้วยเราจะใช้ฝาปิดลงไปครับเพื่อให้ความร้อนเนี่ยที่อบอวลอยู่ข้างในทำให้ชีสของเราละลายครับเจ็ดนาทีแล้วนะฮะ ฟุ่ม นี่นะฮะร้อยครับชีสก็จะละลายได้ดีนะครับอ่าละละ พิซซ่าของเราพร้อมที่จะลงจานแล้วครับ เอาล่ะเพื่อเพิ่มรสชาติให้กับพิซซ่าของเรานะครับผมจะใช้เป็นเพสโต้ครับเพสโต้เนี่ยเขาก็มี หลายแบบนะครับแบบที่มีรสชาติของมะเขือเทศ ชีสและก็พริกนะครับแต่แบบที่เป็น original เนี่ยครับจะมีลักษณะเขียวๆแบบนี้ครับส่วนประกอบหลักของเพสโต้นะครับจะมีไม่กี่อย่างครับก็จะมีกระเทียมจะมีชีสพาร์มาซานจะมีใบโหระพาแบบอิตาเลียนนะครับซึ่งมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับผมนะฮะแล้วก็จะมี pine nut ซึ่งต้องบอกว่าราคาแพงมากในบ้านเรานะครับผมจะหยอดๆลงไปเป็นหย่อมๆนะครับเพื่อเพิ่มรสชาติครับผม นอกจากเพิ่มสีสันแล้วเวลาที่เรารับประทานเนี่ยครับ เราก็จะได้รสชาติของกระเทียมถั่วเธออะไรเยอะแยะไปหมดนะครับเพสโต้เนี่ยนอกจากรับประทานกับ พาสต้าแล้วก็เนี่ยครับเราสามารถเอามาปรุงเป็นแบบนี้ได้นะฮะแต่งด้วยพาร์มาแฮมครับ ตกแต่งด้วยใบโหระพาอิตาเลียนนิดนึงนะครับไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ ใครจะเชื่อแหละนะครับว่าเราใช้เวลาแค่ประมาณสิบห้านาทีนะครับเราจะจบลงด้วยพิซซ่าที่ ดูกิ๊บเก๋ขนาดนี้นะฮะเรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คืออีกรูปแบบหนึ่งของพิซซ่าที่คนไม่มีเตาอบก็สามารถทำได้ครับกับพิซซ่ากระทะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูในรูปแบบไหนนะครับแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวครับกดปุ่มนี้เลยครับ Subscribe ครับ